วันนี้สุพรรณก็จะได้เดินทางไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะเจ้า เท่าแก่ป้าไปนะเจ้า วันก่อนสุพรรณจนเท่าแก่ไปเพราะว่าปวดลงส้นนั่นนะเจ้าก็บ่หายสักเตี่ยในที่แรกสุพรรณก็นึกว่าแกจะป้าไปตีเขตตีสุพรรณอยู่เนี่ยเจ้าพ้นเปิ่นป้าไปแอมจังหวัดหนึ่งในเขตกวางจูใต้นะเจ้า สุพรรณก็ไปตัวให้เปิ่นน่ะนะเจ้าเปิ่นป้าไปเนาะที่โรงพยาบาลใหญ่เพิ่นน่ะนะ เปิ่นจะพาไปเอ็กซเรย์พอนะเจ้าว่ามันเป็นอิหยังนี่นะสุพรรณก็เก็บภาพบรรยากาศข้างทางคือพอนะเจ้าเนาะที่สุพรรณไปเป็นแบบแนวพ่องนี่นะเจ้า อันนี้ก็คืออุโมงค์นะเจ้า ประเทศเกาหลีใต้อุโมงค์หลายหลายเจ้า เพราะว่ามันเป็นภูเขาเนาะ เปิ้นก็จะเจาะอุโมงค์เข้าไปเป็นแบบนี้เลยเจ้า จะทำให้การเดินทางรวดเร็วนะเจ้า บ่ได้ขึ้นเขาลงห้วยเหมือนบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮานี่คดไปตามดอยตามนั่นนะเจ้าคดเคี้ยวนะเจ้าเนาะบางทีก็ลาดชันนะเจ้า อันนี้ ปลอดภัยพร้อมนะเจ้า เส้นทางที่เปิ้นยะไว้เนาะเจ้าเนาะ เลนไผเลนมันเจ้า ต้นไม้ก็โอ้ยงามนะเจ้าช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นต้นกวนโกสนน่ะนะเจ้านัก ที่เกาหลีใต้นะ อุโมงค์ยาวยาวเจ้า วันนี้เท่าแก่เปิ้นนัดเก้าโมงครึ่งนี่นะเจ้าสุพรรณก็ลุก ไปใส่หัวอาหารแต่เจ้าเลยนะเจ้าเพื่อให้ตันเวลาที่เปิ้นนัดนี่นะเจ้าเนาะ เปิ้นก็ป้าขี่มานะเจ้า พอตึกลามบ้านช่องเปิ้นเจ้า เขตที่สุพรรณมานี่เป็นกวางจูใต้นะเจ้า โรงพยาบาลอยู่ในกวางจูนี่เนาะเจ้าเนาะสุพรรณมารักษาตัวที่เพ่นะเจ้าเพราะว่าเขตที่สุพรรณอยู่มันบ่มีเครื่องมือทันสมัยนะเจ้า มันบ่มีเครื่องเอ็กซเรย์นะเจ้าเนาะ ก็จะมาที่โรงพยาบาลใหญ่อยู่เพ่นะเจ้า เท่าแก่เปิ้นก็จะป้ามามาบ่อยเจ้ามาหาหมอนะไอ้ดีกับป้าต้นมาหาหมอตาเจ้า ต้นแต่หมอนัดพุ่นนะเจ้าแหมเดือนหน้าเดือนไหนพุ่นนะจะได้มาแหมแล้วเมื่อนานก็จะมา เพราะว่าสุพรรณทำงานหนักเนาะเจ้าเนาะงานในฟาร์มนะเจ้าก็มันรู้สึกว่าปวดหลังปวดเอวมาเหมือนแล้วนะเจ้า ยกกระสอบมาบ่ห้อยกี่ปีแล้วเนาะมันก็สะสมนะเจ้า เจ็บเอวแล้วก็รู้สึกว่ามันปวดลงส้นน่องนะเจ้า ปวดลงขานะเจ้าเนาะปวดลงส้นตีนนี่นะที่นี่ เวลาเฮายำเฮาเหยียบเนี่ยมันเจ็บนะเจ้า บีบนวดก็บ่หายเจ้าพอตาม YouTube ก็บ่หายนะยากวิธีไหนก็ได้ก็โอ้เท่าแก่ที่แรกสุพรรณกินยาอันที่แม่ส่งมาเฮือนะเจ้า มันก็บ่ฮู้ซื้อหายสักเตียนะก็เลยตัดสินใจบอกเท่าแก่เฮือเท่าแก่ป้ามาเนี่ยเจ้าบ่แต่บอกว่าสุพรรณบ่ใครมานะเจ้าหาหมดหาหมอนะ จะพยายามหายกหายากินเนี่ยก่อนนะเจ้า ถ้ามันหายก็ดีไปนะเจ้าถ้าบ่หายแต่แต่นะถึงจะจวนเท่าแก่นะเจ้าเพราะว่าค่ารักษามันแพงมากเลยนะเจ้าโรงพยาบาลแพงเนาะเพราะว่าเราเป็นคนต่างชาตินะเจ้า เขาก็จะเก็บแปงเพราะบ่ได้มีไปประกันนะเจ้า มาถึงเปิ้นก็จะมีเบอร์ติดไว้ให้เฮาพร้อมนะเจ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะเจ้าก่อนที่เราจะเข้าห้องเพเอ็กซเรย์นะเจ้าเนาะไปตรวจพอไปสแกนพอเอ็กซเรย์พอนะเจ้า ก็ผลปรากฏว่ากระดูกกันสันหลังของสุพรรณมันเคียนน้อยนึงนะเจ้า มันสีผิดรูปน้อยหนึ่งอะเจ้าเนาะ สุพรรณก็ว่าเปิ้งตีมามาปวดมาใจนะเจ้า มันปวดบ่อย เวลานั่งมันเหมือนกับปวดนะเจ้าตัดหลังของเฮานะกระดูกสันหลังนั่นนะเจ้าเนาะ วันนี้ก็โดนฉีดยาไปหกเข็มนะเจ้า ตรงบริเวณสันหลังพอดีอะเจ้าโอ้โหยังปวดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ไปรับยามานะเจ้ารับยาเรียบร้อยก็เฒ่าแก่เปิดกระป้ามากินข้าวนะเจ้าเนาะ สุพรรณกินจำโป้งเจ้าต้นเปิ่นกินน้าเมียนนะเจ้าต้นเปิ่นมักเนาะ ก็ป้ากันกินอิ่มดีอิ่มหนำสำราญก็ป้ากันกลับบ้านเจ้า แต่วันนี้เฒ่าแก่เปิ่นเป็นคนจ่ายให้สุพรรณหมดนะเจ้า ค่าใช้จ่ายก็ตกประมาณหมื่นกว่าบาทนะเจ้าค่ารักษาพยาบาลเนาะสุพรรณก็บอกว่าเงินเดือนออกก็ตัดเงินเดือนของฉันก็ได้เนาะ เดือนละน้อยละน้อยเอานะเพราะว่าค่าใช้จ่ายของสุพรรณหลายเปิ่นก็บอกว่า บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฒ่าแก่จ่ายให้หมดอีนะเจ้าก็พากันกลับบ้านนะเจ้าเนาะเออว่าวันนี้เฒ่าแก่ก็บอกว่าบ่ต้องทำงานนี่แต่เด้อนะพอรอสักสองสามวันก่อนให้ลูกแกมาช่วยนะเจ้า ฮอดบ้านแล้ว นี่ก็เป็นยาเจ้า ยาก็กินอยู่ประมาณสองอาทิตย์ ที่หมอเพิ่นให้มา ค่ารักษา ค่ารักษาตกอยู่ห้าแสนกว่าวอน อันนี้กายา ค่ายาแปดหมื่นกว่าวอนนะเจ้า ไม่มีโรคเป็นรักประเสริฐ
สารพัดโรค
เจอโรค กินยาวนไป นะ
สารพัดโรค
สารพัดโรคเจ้า
นี่ลำ
มาฉีดยาเขานี่